สวัสดีครับผม เมื่อเช้านี่กะ ได้ปลาไหลมาตัวหนึ่ง <laughs> เอาปล่อยบ่กินครับ มันตัวน้อยโพด แต่มันได้ตัวเดียวนำมื้อนี้ครับ สิไป ล่าหนู ครับผม สิไปดักหนูเนาะเบิ่งดูว่าสิได้บ่ได้ ก็ไปหม่องเก่าล่ะครับ หม่องที่ไปใส่ปลาไหลเนาะแต่ว่า อ่า คล้ายๆว่าไปเห็น คือจังหนูอยู่นะ เห็นมันขุดกินหอยกินหยังอยู่นะครับผมก็เลย ไว้เป็นตะล่องปกติ ผมสิใส่อยู่ อยู่แถวนี้ครับนี่ ใส่อยู่แถวนี้เนาะ ข้างหน้านี่ใส่อยู่แถวข้างหน้านี่ แล้วผมได้ผมเคยได้ แต่บัดนี้ ว่าตอนแรกว่าสิใส่นี่ละ บัดทีนี้ไปเห็นอยู่หม่องพุ่นเป็นตาเออคือว่ะ เลยสิไปล่องใส่อยู่พุ่นครับผม เดี๋ยวไป ย่างไปถึงหนองก่อนครับโอเคเดี๋ยวไปไปใส่อยู่เกาะกลางหนองเนาะ หมองที่เบิ้งมือเศร้าครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวย่างไปน้ำกัน นี่ครับ บรรยากาศ ยามคะแลง โอ้ย แต่เว้นคำคำยามคะแลงเนาะ ตอนนี้ก็ หาโมงแรกเนาะครับผม บรรยากาศก็สิประมาณนี้ละบ้านนอก แต่กี้บ่มีเชียงหัวแบบนี้หรอกครับ เป็นทางยางเป็นหลุมแบบเที่ยวเก่า นะครับทางมาหน้า บรรยากาศสุดยอด เบิ่งแหน่ ลองคิดเบิ่งภาพตอนที่เขา มีร่วงเนาะบ่ทันได้เกี่ยวสีทองก็สิเต็มท้องทุ่งเลยเนาะเต็มทงหน้าเลย พวด ทางพี่กระทง โอ้ ขอบคุณครับพี่ไส้ เห็นเรือไปกับกับดักกับดักมีอยู่สี่อัน มีอยู่สี่อัน จักสิได้บ่ได้กลับมาถ่าเบิ่งกัน โอเคครับเดี๋ยวไปถึงหนองจังค่อย ถ่ายอีกเทียหนึ่งเนาะครับผม มาหอดแล้วครับ พวนตะเวนกำลังสิตกดิน นั่นก็เป็นน้ำเนาะ ทางพุ่นก็เป็นน้ำ อันนี้เป็นเกาะเนาะอ้อมเต็มเลย น้ำอ้อมเลยครับเดี๋ยวไปหาหม่อง ลงกับดักก่อน เห็นห้อยมันห้อยหนูมันขุด บ่แม่นหน่อย พูดไหมป้าแจทางพุ่นไหม มองนี่ถ้าใส่เดินเดินเอาโตฟ้าพานั่นใส่คิดว่าสิคือ นกมันเห็นมันสิบินลงมามันก็สิเหยียบปัก บรรยากาศยามค่ำแลงสุดยอดเลยครับผม เอาแต่หัวมัน เอาเบิดนั่นละทุบแค่ให้มันแตกให้มันมีกลิ่นออก นะ เบิ่งครับ ขวยมัน บ่รู้ว่ามันขุดกินหรือว่ามันขุดหม่องมันอยู่เนาะ อากลากเลย คุณไม่คือเมา เอาใส่ตรงนี้ละ
เอาเอาตรงนี้เลยเหรอ
อืม
แบบนี้เหรอ อาหารมาแล้วจ้า อาหารเย็นเด้อ ดินเนี่ย
เอาหญ้ามาปิดนะ
ปรุงใหม่เนาะ
อืมนี่นี่ข้างหลังนี่นะ นี่ ลากใส่โลด
เอาแค่ข้างๆเนี่ย
ใส่ข้างๆ
ข้างบน ที่ว่า
ตูดมานำนะ หากินอยู่หม่องเดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่มใส่หลีเอาไปทุบอันโกงใหญ่น้ำ ไอ้ฝ่าพาบ่ต้องแกะบ่ต้องแกะใส่เลย แล้วเอาเอาฝ่าพาไปทุบอันอยู่โกงใหญ่น้ำเดี๋ยวมันบ่มีแนวทุบ สวยงาม นี่แหละครับโดนเดี๋ยวไม่เห็นจักเทียหนึ่งมันก็สิมักมันก็สิหลงไหลแบบนี้ล่ะ คนอยู่พื้นที่อยู่หม่องเขาก็เห็นว่าเป็นเรื่องเฉยๆธรรมดาปกติแต่ว่า เวลาเฮา คนไปเฮ็ดงาน อยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะ ตื่นเช้ามากก็สิเห็นแต่ บ้านคนตึกรามบ้านช่องเนาะตะบอกตะเว้นก็สิบ่ค่อยเห็นดอกยามมื้อเช้า บ่มีผู้ใดออกมาเบิ่งคือแบบนี้ มันบ่คือพอเราพอเฮาได้มาเห็น อ่าโดนๆได้กลับมาเห็นเนาะมันก็สิโอรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายตาสบายใจเนาะแต่ว่าคนที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็รู้สึกว่ามันธรรมดาเฉยๆก็แค่ตะเว็นตกดิน นั่นแหละ แต่สำหรับคนที่โดนๆได้กลับมาบ้านจักเทื่อหนึ่งมันก็สิโอ้มีความสุขครับที่ได้เห็นบรรยากาศแบบเก่าๆเนาะถึงว่าสิมีสิ่งเจริญหลายๆอย่างเกิดขึ้นแต่ว่าบ้านบ้าน กลับมาบ้านเฮา นะครับอีสานบ้านเฮามันก็คืออีสานบ้านเฮานี่แหละครับผม อันนี้เฮาก็ สิใส่บักฟ้าผ่าเลยครับบักไดยางมาเหยียบก็สาดฟัดขามันเบ๊ะโลดล่ะ เอาก้อนหญ้า ดันๆเข้าไปนะให้มันหกๆจักหน่อย
พอมันถือมันสิติด
นี่นะ
ไว้ที่สูง
สอดเข้าไปว่างไว้นี่เลยนี่ เนี่ยนี่ เห็นทางเห็นคลองมันอยู่
เชิญจ้า ดินเนอร์
มากินอาหารแลงบ่ ทางพี่กับธงหน้านอกธงครับ ผมกับยางมาจากทางพี่แหละเพราะว่าผมอยู่นอกธง ส่วนนี้อยู่ในบ้านครับผู้เห็นบ้าน บ้านคน เกิดขึ้นนะครับผมนี่เนาะ ซูมให้เห็น อันนี้ก็ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ หลังทางนี้เนาะหลังคาสีน้ำตาลทางนี้ อันนั้น มองที่ อ่า ผมอยู่เนาะ ผมมานอนหน้าเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านหมู หลังหลังนี่หลังตรงกลางนี่เนาะนี่บ้านหมู พูน เห็นแต่หลังคาวัด พี่ครับหลังคาวัด นี่ก็ประมาณนี้ ไปหาใส่ต่อ ถ้าเบิ่งถ้ามาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าอีกครับผมสิมา เบิ่งว่ามันสิคือบ่
แบบนี้ป่ะ
อืม กวดหน้าบ้านจักหน่อยนะ
กวาดหยัง
เราแต่
อืม
การเรียบร้อยแล้วใส่เรียบร้อยแล้วสี่กง กับดักสี่อัน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามาเบิ่งครับผมว่า คือบ่นะครับผมสิได้บ่ถ้าได้นี่คือสิอัศจรรย์บักคักมันบ่น่าอัศจรรย์ดอกเพราะว่ามันกินเยอะแยะไป นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งนำกันครับผม อ่ะ สำหรับอ่าค่ำนี้เย็นนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าคลิปก็สิตัดไปตอนเช้าเลยนะครับผมครับผม สวัสดีครับผม เช้าแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิไปเบิ่งกับดักหนูที่หากไว้เนาะ สี่อัน รู้สึกแบบ คือบ่คือ คิดว่า เช้า เช้าแล้วครับ เช้าจนสายละ <coughs> โมงครึ่งละ เดี๋ยวไปเบิ่งไปหอดน้องเดินไปเบิ่งน้ำกันครับผม ถึงน้องเดินแล้วครับผมถึงน้องละเดี๋ยวกำลังสิพายไปเกาะกลางเกาะกลางน้องเดินไปเอากับดัก น้ำเย็นๆ เป็นตาดำน้ำยิ่งปลาดีเถอะวะ ไปครับเดี๋ยวไปถึงเกาะกลางถ่ายไหม มาหอดเกาะกลางแล้วครับผมเดี๋ยวไปเบิ้ง สิคือบ่ สิคือสิฟ้าว <laughs> โอเค เอาบ่แม่นหนูลากไปกินแล้วบ่ ลงมาสู่อัน ระวังเหยียบอันนั้นตรงของนะ เงียบกิ๊บ บอดีดเอาถิ่มไว้นี่ละ มื้อถ้าอ้ายบ่ขี้ข้านก็จังคอยมาเบิ่งเอาอีกถ้าบ่ถ้าขี้ข้านก็เก็บ เงียบกิ๊บ ใส่อันนี้เห็นไปอันนี้ก็บ่ได้เหยียบ เงียบกิ๊บ ว่าแม่นเขาเอาไปกินเบิดเหรอวะห้อยเก่าวะวะ ที่ใส่อีกอันหนึ่งอยู่ทางไหนวะ เงียบกิ๊บ เก็บก็เก็บ เรียบร้อยครับผม ฟ้าวบ่ได้ ห้อยเคี้ยวห้อยกินมันบักหลายครับผมแต่ว่าจังว่าล่ะ เขาอาจสิมาที่หลังเขาเบิ่งห้อยหญ้าอยู่นี่เขาเกี่ยวเขาตัดหญ้า ผมคาดว่าคนที่มาตัดหญ้าเขาคือสิเห็นว่ามันมีหนู แล้วเขากะสิมาดักแล้วเนาะครับผมผมก็คาดว่าน่าสิเป็นแบบนั้นเนาะ ก็เลยฟ้าวบ่ได้ มื้อนี้ บ่ได้กินหนูครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าคลิปในว่ากันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ